เขาบอกว่าเปิดปิดได้อะประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น รอบขณะถ่ายคลิปอยู่เนี่ยก็ปิดไปประมาณแสนเลยแสนครับ
เออมดว่าเล็กแล้วอีเนี่ยเล็กกว่าหีมดอีกค่ะ
เราคิดว่ามันเล็กมาก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะอยู่กับรายการม๊าญ่า
พาไป
วันนี้เราก็จะพามาดูนะคะ ทุกคนก็คือเราได้มาแล้วนี่ Samsung Galaxy Fold ค่ะ
เย้เออ
สองเครื่อง คือคุณแม่เครื่องหนึ่งซอยอเครื่องหนึ่ง
อ่า อ่า
ทำไมถึงต้องสองเครื่อง
ก็เป็นแฝดไง
เออเวลาซื้ออะไรคือต้องแฝดหมดไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์กระเป๋ารองเท้าแว่นตาคือต้อง
เออ เสื้อผ้า
ใช่คือถ้าแบบเซญ่าซื้ออะไรคนนี้จะซื้อตามตลอดค่ะ
อ่า ไม่จริงค่ะใจเย็นเนาะ
จริงๆอันนี้เซญ่าก็ได้มาสองวันแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูคลิปที่เราแกะกล่องกันก่อน
งง อ่า
นะคะไปดูค่ะ เงินไม่ได้สปอนไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะคะเราคิดว่าเรารีวิวในสไตล์เราเนี่ยน่าจะคน
อืม
get อ่ะคือเข้าใจง่ายมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ คือหลายๆคนอ่ะเขารู้มาว่าเราซื้อเขาก็มาถามกันว่าเป็นไงบ้างคะมันยังไงแตกต่างจากอันอื่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ ใช้ดีไหม อะไรอย่างงี้ เขาบอกว่าเปิดปิดได้อะประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น รอบ
แต่ว่าเท่าที่ฉันไปอ่านมาฉันไม่แน่ใจว่ารุ่นแรกหรือเปล่าที่เขาบอกว่าจริงๆแล้ว
รุ่นแรกอันนั้นรุ่นแรกอันนั้นที่เขายังไม่วางขาย
ที่เขาบอกว่าได้แค่แสนสอง
แต่อันเนี้ยหนึ่งแสนแปดหมื่นครั้งใช่เพราะว่าเราสามารถเปิดปิดได้ตลอดเลย
อันนี้ปรับมาใหม่อ๋อ
หนึ่งแสนแปดหมื่น ครั้งเพราะว่าอันนี้อันเนี้ยตั้งแต่ถ่ายคลิปอยู่เนี่ยก็ปิดไปประมาณแสนเลยแสนครั้งแล้ว
เอาจริงๆ เออเอาจริงๆรู้เปล่าว่านี่ไม่กล้าเปิดปิดบ่อยมากเพราะกลัวว่าถึงครบกำหนดเร็ว
เออ ไม่คือเราต้องคำนวณก่อนว่าหนึ่งปีมีสามร้อยหกสิบห้าวันถ้าเราปิดวันละสิบรอบปีหนึ่งเนี่ยก็จะอยู่ที่
อ่ะ
สามหมื่น กว่ารอบเองเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้น หนึ่งแสนแปดหมื่น รอบเนี่ยโอ้โหมันเยอะมากอ่ะนะคะหลังจากที่เซญ่ากับคุณแม่ได้ลองใช้มาสองวันแล้วเนี่ยก็คือเราจะมารีวิวเลยว่าความรู้สึกของเราเป็นไงเรื่องแรกก่อนเรื่องแป้นพิมพ์อ่ะให้คุณแม่พูดคือคุณแม่เนี่ยเป็นคนที่ใช้โทรศัพท์เนี่ย
อ่ะกูก่อนกูก่อนค่ะ
คือตัวหนังสือใหญ่มากกูคิดว่าคัมภีร์
มีความรัก คือคนนั่งข้างหลังถอยไปอีกสิบที่นั่งยังเห็นเลยอ่ะ
ยังเห็นว่าพิมพ์อะไรเราไม่พูดถึงตัวหนังสือเราพูดถึงแป้นพิมพ์ก่อนเออคือในส่วนของแป้นพิมพ์เนี่ยเซญ่าชอบมาก
อืม แป้นพิมพ์อ่าอ่าอ่า เอาความรู้สึกแกก่อนใช่ไหม
ความรู้สึกเซญ่าก่อนเพราะว่ามันจะต้องเป็นสองความรู้สึกเพราะเซญ่าเป็นวัยรุ่นคุณแม่เป็นคนอายุเยอะแล้วก็จะคนละ feel นี่นะคะแป้นพิมพ์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
อ่า อืม อืม คนแก่อ่ะพูดไป อืม
ซึ่งเซญ่าชอบมากเพราะปกติสมัยก่อนใช้ iPhone อ่ะก็จะชอบนอนโทรศัพท์แล้วก็พิมพ์อย่างนี้อยู่แล้ว
อ่า อ๋อ อ่าอ่าอ่า
พอเวลามันมาเป็นอย่างนี้ปุ๊บมันเหมือนจอยเกม
เข้าเข้า มันก็เข้ามือเราเลย
ใช่มันเหมือนจอยเกมที่เราสามารถพิมพ์แบบตึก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 สองมือได้เลยแล้วรวดเร็วมากสำหรับคนที่ค่อนข้างชิน
อ่า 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 อืม
นะคะแต่สำหรับคนที่ไม่ชินก็จะพิมพ์อย่างนี้
อืมอ่า
เขาพยายามทำให้แป้นพิมพ์เป็นเหมือนจอยสติ๊กอะค่ะ
อ๋
จอยเกมอะค่ะที่สามารถที่จะพิมพ์ได้ใกล้นิ้วโป้งมากที่สุด
อ่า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  อืม
อันนี้คือโอเคในความรู้สึกเราแต
อืม เออแต่่
<laughs> ด้านหน้า
ด้านหน้านะคะกูขอบอกเลยว่า
อ่ะมึงดูแป้นพิมพ์ภาษาไทย
พูด ขอโทษนะคะอีมดว่าเล็กแล้วอีเนี่ยเล็กกว่าหีมดอีกค่ะ
<laughs> คุณแม่ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าภาษาไทยมันมีสระกับพยัญชนะค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษด้านหน้าโอเคนะ
อีดอก อ่า อ่าอ่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษ
ในความรู้สึกเราด้านหน้าโอเค แต่เมื่อไหร่ที่เป็นภาษาไทยปุ๊บเราคิดว่ามันเล็กมาก
อืม
ความที่เราไว้เล็บยาวด้วยมันก็ค่อนข้างพิมพ์ด้านหน้ายากแต่ถามว่าความเสถียรของแป้นพิมพ์เสถียรไหมเซย่าก็จะว่าเสถียรนะคือมันเล็กก็จริง
อ่า ยาก อ่าเสถียร
แต่พอเวลาเราแตะไปเนี่ยนอนหนูคือนอนหนูใช่
อ่า มันโดนตัวนั้นเลยใช่เข้าใจ
มันไม่ได้ไปไปโดนตัวอื่นเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้เป็นปัญหามากสำหรับเราสำหรับเซย่านะ
อ่า แต่สำหรับฉันน่ะคือค่อนข้างจะไปสายตายาวแล้วนิดนึงนะคะ
เออสำหรับคุณแม่เนี่ยคือค่อนข้าง ใช
เพ่ราะฉะนั้นคืออันเนี้ยตรงๆเลยกูไม่เห็นจริงเวลาจะพิมพ์ปุ๊บกูต้องเปิด
เออ
เนี่ยถึงจะแบบว่าเออโอเคกูพิมพ์ได้
เออสมัยก่อนเซย่าใช้เป็นเอ่อโน้ตใช่ไหมคะโน้ตสิบ
อืมใช่
ทีนี้เนี่ยเวลาเราเล่นอะไรเนี่ยมันก็ค่อนข้างง่าย เราจะชินกับจอใหญ่ แล้วพอเวลาเราเล่นดู ไอ จี อะไรเนี่ยมันก็ไม่ต้องแบบเปิดเปิดปิดปิดด้วยหนึ่งสองคือจอมันก็พอดีตาใหญ่โตดีอย่างสมมุติเราดู
อ่าอืม อ่า
Instagram อยู่ใช่ไหมคะอย่างนี้
อือฮึ
Instagram ไซส์ก็จะประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชม
อืม
นี่นะคะ Instagram ไซส์ก็จะประมาณนี้เลย ประมาณนี้แต่เราก็สามารถที่จะกางดูได้
อือฮึ
ปึ้ง ก็จะเป็นใหญ่ ขึ้นแบบนี้
คือเอาง่ายๆนะเวลาใช้งานเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ใช้ด้านหน้าสักเท่าไหร่ใช้โทรเข้าโทรออกเดียว
ทันที จริงๆย่า จริงๆย่าติดด้านหน้านะ เพราะว่าย่าเป็นคนที่ชอบเล่นโทรศัพท์มือเดียวอ่าแต่ถามว่ากางแล้วเล่นมือเดียวได้ไหมก็ไม่ได้ห้นักเออไม่ได้ไม่ได้น้ำหนักไม่ได้ว่าหนักมากก็สามารถที่จะเล่นมือเดียวได้เหมือนกันแต่ค่อนข้างปรับตัวเยอะนิดนึงเพราะว่าหลังจากที่เรามาใช้อันนี้
จริงเหรอ อ๋อก็เหมาะอยู่ ก็ได อืมก็ได้ อืม อืม
แล้วเราต้องมาใช้อันนี้นะคะในส่วนของเรื่องจอเนี่ยจอหน้าเล็กจริงแต่เราก็ต้องคิดว่ามันได้อย่างเสียอย่างคืออย่างบางคนคิดว่าถ้าอีซัมซุงมันจะทำออกมาแล้วจะจอใหญ่เท่าอันเนี้ยจอหน้าเท่าอันนี้แล้วจอใหญ่มันก็ขายอันนี้ไม่ได้
อืมอืม อืม อ่า อ่าฮะ อืม อืมถูกถูก
ถูกไหม มันก็เลยต้องทำให้เรารู้สึกว่าได้อย่างเสียอย่าง เพราะฉะนั้นถามเซญ่าว่าในเรื่องของส่วนจอเล็กด้านหน้าเซญ่าก็ไม่ได้ซีเรียสมากเท่าไหร่ เพราะผลสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะคนละข้างเนาะ
อืม
เพราะผลสุดท้ายเนี่ยตรงนี้จะตัดออกนะใส่ไปนะคะ เพราะผลสุดท้ายเนี่ยไอ <laughs> จอใหญ่มันก็คือใหญ่กว่าอันเนี้ยสองเท่า
อ่า ฉันจะบอกว่าอย่างนี้เน้นที่แพร่สดนะถ้าเราจะแพร่สดโดยที่กลางอันเนี้ยถ้าจะตั้งขาตั้งอ่ะมันทำไม่ได้ใช่ไหม
<laughs> อืม ใช่
ใช่ไหมมันก็ต้องถืออยู่ตลอดเวลาไอ้คันจะมาแพร่สดเฉพาะด้านนอกอย่างเดียวอีดอกก็ไม่เห็นตัวเองไม่เห็นตัวหนังสือ
มันยากมาก ถูกต้อง อืม ไม่ก็อ่านคอมเมนต์ไม่ได้อันเนี้ยไม่เหมาะกับคนที่ใช้ไว้ไลฟ์สด
เอออ่านคอมเมนต์ไม่ได้ไงจาก เออ เออใช่อืม
เออแต่เหมาะสำหรับคนที่ดูหนังอะไรอย่างงี้มาก
อ่าใช่ใช่ใช่
เรารู้สึกนะอ่ะ ในส่วนของสัดส่วนแอปพลิเคชันแต่ละอันนะคะก็คือดีมาก
อืม
อย่าง Instagram เนี่ย
อืม
โอ้โห เต็มตาแบบ คือใครแต่งรูปตุงรูป ตบรูปอะไรคือสามารถซูมดูได้หมดเลย อย่างอ่ะสมมติเอ่อ Facebook ใช่ไหมคะก็จะใหญ่อย่างนี้เลย
อืม ใช่ใช่
คือลดมากแล้วอย่างปกติสมมติจะยะอ่ะสมมติเล่นจอเล็กอยู่อย่างนี้
เออ อ่า
แล้วเราเราสไลด์ไปเจอคอนเทนต์คลิปเอ่อคลิปวิดีโออะไรก็แล้วแต่ที่เราอยากดูเรากางออกมาได้เลยมันจะ
อืม
continue เลย อันนี้คือชอบมาก
อือฮึ
เพราะว่าเซญ่าจะเป็นคนที่ชอบดูคอนเทนต์ตามพวก Facebook อะไรอย่างเงี้ย แบบพวกหนังพวกอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว ก็เลยแบบว่าดีมาก
ใช่ จริง
นะคะ ในส่วนของเสียง
อ่ะ โห
สะพรึงแบบให้จินตนาการไปเลยว่า คือดังแบบลำโพงบลูทูธเลยค่ะคุณผู้ชม
อืม
แล้วเบสตุบตุบอะไรคือดีทุกอย่าง เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่เห็นปะใหญ่มาก ลำโพงอย่างนี้เลย
มันสามารถปรับให้เต็มจอได้ด้วยนะ
ดูหนัง Netflix อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือดีมากในส่วนของสัดส่วนของแอปพลิเคชัน สัดส่วนแอปคือโอเคเลย เล่นได้สนุกแต่แอบติงนิดนึงคือเวลา Story ไอ จี เนี่ย เวลาคนอื่นเขาลงเขาไม่ได้ใช้รุ่นเดียวกับเรา มันก็จะเป็นแบบยาว
อืม
สมมุติเวลาเราดู Story ของเราอย่างเงี้ย
อ่า
มันจะย่อเหลือแค่นี้ใช่
อ๋อมันจะเออ
แต่ถ้าเกิดมาดูจอเนี้ยมันจะเป็นยาวเห็นปะคะ
อ๋อเพราะว่าจอมันไม่เหมือนไม่เท่ากันสัดส่วน
ใช่จอมันสัดส่วนมันมันแปลกตรงนี้นิดนึงที่เรารู้สึกต่อไปนะคะก็คือกล้องกล้องมีทั้งหมดหกตัว
อืม
เป็นมือถือที่กล้องเยอะที่สุดในโลกตอนนี้นะคะ
มันอันไหนกี่ตัวอันไหนกี่ตัววะเนี่ยกูยังไม่เคยรู้เลย
ด้านหลังด้านหลังสามตัว
อ๋อ
แล้วก็จอนี้สองตัวแล้วก็จอหน้าหนึ่งตัวรวมเป็นหกตัว
สอง อีกหนึ่งอืม
ถามว่าเออกล้องเนี่ยเซญ่าว่าดีเลยนะคะ ถ่ายวายได้ปกติซัมซุงรุ่นอื่นสีค่อนข้างจะติดเหลือง แต่ว่ารุ่นนี้ไม่ติดเหลือง
อ่า
ก็คือสีดีขึ้นเขาปรับกล้องดีขึ้น่
อ่า ดีขึ้น ใช
นะคะ แต่ก็ติงนิดนึงเหมือนกัน เวลาเราถ่ายรูปจากกล้องหลังอะ่ะ มันไม่เห็น detail เลยมันจอมันเล็กไป
อืมเออเข้าใจ
เหมือนสมมุติว่าเราจะถ่ายวิวหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราไม่สามารถใช้จอนี้ถ่ายแล้วเราจะเห็น
อืม
detail ได้ทั้งหมด ถ้าเกิดสมมุติจะใช้กล้องหลังเนี่ย
เห็นชัดมาก
ต้องเปิดแต่เวลาเซลฟี่คิดว่าอันเนี้ยถนัดกว่า และสัดส่วนก็เพี้ยนมาเข้าใจปะ
เออเออเออ
เวลาสมมุติว่าเราเซลฟี่อ่ะเดี๋ยวให้ดูสัดส่วนเนี่ยโอเค แต่ถ้าเราเข้าแอปที่แบบเป็นแอปแต่งรูปหรืออะไรก็แต่สัดส่วนมันจะเพี้ยนนิดนึง แต่อย่างเงี้ยสัดส่วนโอเคนะคะ ก็สวยเขาอะไปให้ความสำคัญกับกล้องด้านตรงเนี้ยเซญ่าว่าเยอะกว่าด้านในในความรู้สึกนะ
จะบอกงี้ด้วยนะคะว่ามันมีปุ่มให้เราแตะถ่ายรูปสองปุ่มถูกไหม
อ่า คือมันจะมีปุ่มนี้ค่ะ ที่เขาบอกว่าสามารถที่จะเลื่อนไปไหนมาไหนได้
เลื่อนให้ให้เลื่อนไปในจุดที่เรารู้สึกว่าเราถืออย่างนี้แล้วแล้วเราถนัดอ่ะนึกออกไหมอืม
ถูกต้องสมมุติว่าเราถือมือนี้เราก็สามารถที่จะเลื่อนปุ่มชัตเตอร์ไปที่มือนี้ได้นึกออกปะหรือว่าจะมือนี้เราก็สามารถเลื่อนปุ่มมาได้อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคนอยากรู้มากว่าไอ้ที่เขาบอกว่าร่องตรงกลางเนี่ยที่เขารีวิวกันเยอะมากว่ามันมีร่องตรงกลางจอด้านในเนี่ยมันมีปัญหาไหมสำหรับส่วนตัวที่ใช้มาไม่เป็นปัญหาเลย
อืม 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 อ่า มาใช่ไม่ได้รู้สึกตรงนั้นเลย
ไม่ได้รู้สึกเลย แต่เวลาปิดเนี่ยจะเห็นชัดเวลาปิดจอจะเห็นชัดมาก
อืม
แต่เวลาเราใช้งานอยู่เนี่ยดู YouTube ดู
ไม่เห็น
ไลน์ ที วี อะไรก็แล้วแต่ไม่มีปัญหาสำหรับร่องกลาง อ่ะต่อไปนะคะ เหมาะกับใครเซญ่าคิดว่าน่าจะเหมาะกับคนที่ชอบดูหนังฟังเพลง
อืม
เล่นเกมอันนี้คือเหมาะมาก TikTok แล้วก็สำหรับดู
อ่า ใช่ใช่
Google Map นะคะ สมมติเราดู map อยู่อย่างนี้ใช่ไหมจอเล็กนี้ใช่ไหมคะ
อืม
เรายื่นให้เพื่อนดู เอ้ยมาดูให้หน่อย มาก็สามารถที่จะกางและเป็น map ต่อเลย
อืม
คือมันจะ continue เลย แต่ว่าไม่ได้ continue ได้ทุกแอป continue จากจอหน้าไปจอในเนี่ย ศึกษามาแล้วว่าไม่ได้ continue ได้ทุกแอป แต่จะจะเป็นแอปหลักๆ
อืม
อย่าง Facebook Instagram Google Map เอ่อ YouTube continue ได้แต่ก็จะมีบางแอปที่ไม่ได้รองรับในส่วนของตรงนี้แต่การ
อ่า อืม
continue application เนี่ยจะต้องเข้าไปตั้งค่าก่อน บางคนซื้อมาแล้ว เอ้ยทำไมมันไม่ continue เลย มันต้องเข้าไปตั้งค่าลืมพูดอีกอย่างหนึ่งคือน้ำหนัก
อืม
น้ำหนักเนี่ยค่อนข้างจะหนักกว่าตัวธรรมดา สอง เท่าแบตเตอรี่เขาเนี่ยก็คือคูณ
อืม
สอง ไปด้วยแต่แบตเตอรี่อึดนะ
อืม
สามารถใช้ได้นานใช้ได้นานจริงๆ
อืมโยนไปโยนมาเนาะ
เดี๋ยวหล่นนะคะก็ยังไงก็ลองเก็บเงินซื้อกันดูนะคะ หรือถ้าใครที่เก็บเงินเอ่อไม่ได้ก็
อ่า ไม่ได้ เล่นที่ช็อปก็ได้ที่ช็อปอ่ะ
กางเข้ากางออกสักร้อยรอบ ยังไงวันนี้เราสองคนก็ต้องลาไปแล้วนะคะ
<laughs>
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe นะคะใน YouTube นะคะกระดิ่งช่องเซญ่ากะทะร้อน
อ่า
HD
อ่า
นะคะ Instagram เซย่าแปดแปดแปด
อ่า
อ่ะโอเค วันนี้เราสองคนลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ